สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างสิงห์นะครับรีวิวงานนะครับ วันนี้ อ่ะ ก็ รางเราประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำคอนะครับ อ่ะนี่ครับตรงกำคอนะครับ ราคาก็สองพันห้านะครับ อันนี้พาท้ายไม้สักนะครับ สักทองนะครับ อ่ะ นี่ก็รอรางประกอบแป๊บหนึ่งอันนี้ อ่า นี่นะครับ ทรงมือสอดนะครับ อ่า นี่นะครับ สนใจสั่งได้นะครับ ก็งานก็มีเยอะนะครับช่วงนี้ นี่นะครับ อันท้ายนะครับ อ่า อันนี้สักนะครับ อันนี้ประดูนะครับ อันนี้ก็รางกลมรางเหลี่ยมสีดำนะครับ เดี๋ยวรอ อะไรแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้จะมีเวลาประกอบแล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้วจะรีบจะส่งให้ครับผม นี่นะครับ นี่ก็ ไม้สักนะครับ ส่งกำคอนะครับเริ่มต้นสองพันห้านะครับราง เป็น รางเหลี่ยมนะครับ โตแล้วตัวยี่สิบสองมิลนะครับ อ่า ปีกอลูห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ก็หมดชุดนี้ เดี๋ยวเราจะไม่ละทำแล้วนะครับ ก็ จะสนใจก็ให้รีบให้รีบติดต่อสั่งสั่งงานมาได้นะครับณตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะลงทำพันท้ายแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ สวยนะครับ ถูกใจแน่นอนนะครับ รอบนี้นะครับ มีเดี๋ยวมีของแถมให้หมดนะครับ สองพันห้านะครับ อ่า ดูนะครับ สองพันห้านะครับ อันนี้สองเจ็ดนะครับ มือสอดนะครับ เพิ่มสองร้อยนะครับ สองเจ็ดส่งกำคอสองพันห้านะครับ ติดต่อก็สั่งงานมาได้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยเนาะ นี่นะครับ สวยนะครับ ถูกใจนะครับชุดนี้นะครับ ฝนตกหน่อยนะครับตรงนี้ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ